สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้ก็เจอกับแอดมินยามค่ำคืนอีกแล้วครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนมาเก็บตกโมเมนต์หลังจากจบเกมสำหรับลีกญี่ปุ่นในนัดล่าสุดนี้ที่สาวไทยของเราได้มาเจอกันอีกแล้วครับ ก็คือทีม NEC ของเพียวอัจฉราพรคงยศนั่นเอง วันนี้มาพบกับน้องสาวก็คือบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ ทีมคุโรเบะครับ ซึ่งก็เป็น NEC ที่สามารถเอาชนะคุโรเบะมาได้ หลังจากจบเกมก็มีโมเมนต์น่ารักของสาวไทยเกิดขึ้น สองสาวได้มีโอกาสมาแข่งกันแล้ว ก็ไม่พลาดที่จะมาเจอกันหลังจากแข่งเสร็จครับ หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยเม้าท์มอยกัน รวมทั้งโผเข้ากอดกันด้วย กล้องของลีกญี่ปุ่นก็จับรัวๆเลยครับ ละครับ สองสาวไทยของเราพี่น้องบีมเพียวเข้าโผกอดกันด้วยความคิดถึงกันครับ แน่นอนนะครับ อยู่ลีกเดียวกันก็จริง แต่โอกาสการเจอกันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่ครับ ต่างคนก็ต่างฝึกซ้อมกันที่สโมสรและก็ที่พักของตัวเอง แล้วก็นี่แหละครับ ได้มีโอกาสดีมาเจอกันช่วงที่ต้องมาแข่งขันกันนี่แหละครับ สำหรับลีกญี่ปุ่นก็เป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจสุดไปเลยครับ กับมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ของสาวไทยของเรา แต่ละคนแม้ว่าจะอยู่คนละทีมกัน แต่เรื่องการซัพพอร์ตสาวไทยด้วยกันเองนั้น เราได้เห็นโมเมนต์แบบนี้อยู่ตลอดเลยครับ น่ารักครับสาวๆ